เอาละครับ วันนี้มาอยู่ที่เมืองโบราณดงละครนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่คนไม่ค่อยเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเมืองโบราณดงละครนี้มีความสำคัญยังไงในทางประวัติศาสตร์นะครับ อ่ะ เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ถือเป็นเขาเรียกว่าไงดี เป็นจุดศูนย์กลางที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเมืองโบราณดงละครนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับสถูปนะครับ ที่ทำด้วยศิลาแลงนะครับ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในนะครับ ว่ามีร่องรอยอะไรที่บ่งบอกความเป็นเมืองดงละครกันบ้าง ปัจจุบันนะครับ นี่ เขตที่บ่งบอกความเป็นเมืองดงละครนะครับ นี่ เป็นเหมือนกำแพงนะครับ ส่วนพวกโบราณวัตถุต่างๆนะครับ ที่ถูกขุดพบนะครับ ก็ถูกรวบรวมไปไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ สันนิษฐานว่าเมืองดงละครเนี่ย เป็นเมืองร่วมสมัยนะครับ ที่ได้รับอิทธิพลของทวารวดีนะครับ เพราะว่าศิลปะที่ถูกค้นพบที่นี่นะครับ เป็นศิลปะแบบทวารวดีทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ อ่ะ มีมีมีอาคารพิพิธภัณฑ์ที่ให้ความรู้นะครับ แต่เสียดายว่าการปรับปรุงนะครับ งบประมาณอาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน อ่า มีการจำลองนะครับ พื้นที่นะครับ ภาพถ่ายที่มีการขุดพบนะครับ หลักฐานทางโบราณคดีนะครับ เกี่ยวกับดงละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหรียญนะครับ พุทธรูปต่างๆ ความน่าสนใจที่ทำให้เมืองดงละครดัง มันมาจากชื่อนี่แหละนะครับ ดงละครนี้นะครับ ผมย้ำว่าตามตำนานนะครับ เขาเชื่อกันว่า ในวันพระหรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ย ชาวบ้านจะได้ยินเสียง วงละครนะครับ ร้องรำทำเพลงออกมาจากบริเวณนี้นะครับ ทำให้ชื่อ ที่มาดงละครเนี่ย มาจาก เรื่องของเสียงเพลงลึกลับนั่นเอง แต่อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับกล่าวว่า ดงละครอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าดงนครซึ่งหมายถึงป่านั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยให้น้ำหนักกับ ข้อสันนิษฐานหลังมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูโบราณสถานอื่นๆต่อนะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือ สถูปศิลาแลงนั่นเองนะครับ เขาล้อมดูไว้นะครับ สันนิษฐานว่าสถูปศิลาแลงนี้ น่าจะใช้ในการเก็บกระดูกของบุคคลสำคัญนะครับ หรือไม่ก็ เป็นสิ่งที่ใช้ในการวางศิลาฤกษ์นะครับ สถูปศิลาแลงนี้นะครับบริเวณนี้เนี่ยยังมีการขุดพบพวกเครื่องประดับตุ้มหูกำไลในแถบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะในยุคทวารวดีนะครับ และนี่คือจุดที่เด่นๆนะครับ ภายในโบราณสถานเมืองดงละครนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังมีบ่อน้ำทิพย์นะครับ กำแพงเมืองด้วยนะครับ ซึ่งสามารถขับรถไปดูกันได้นะครับ ใครมาเที่ยวเมืองโบราณดงละครนะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะครับ